สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน วันนี้อยู่ทะเลนะคะ อากาศวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ไม่ค่อยมีแดด เรียกว่าไม่มีแดดเลยก็ได้นะคะ วันนี้อากาศดีมาก อากาศดีเหมาะสำหรับคนไทยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นชาวต่างชาตินี่เขาจะชอบอากาศที่แบบร้อนๆแล้วก็มีแดดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้มาอาบแดดได้นะคะ อุ้ยหอยนางรมตรงนั้นนะคะ ตรงนี้ตรงนี้หอยนางรมเต็มเลย หอยนางรมเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้ตรงโขดตรงเอ่อโขดหินนะคะ แต่ว่าจะเป็นหอยนางรมตัวเล็กนะคะ สามารถเอาเหล็กมาแซะแซะได้นะคะ อันนี้แต่ว่าจะเป็นตัวเล็กนิดนึงนะคะ เอาเหล็กมาแซะได้นะคะ สวยมาก บรรยากาศดีลมเย็นนะคะ เงียบมากเลยนะคะตอนนี้ นักท่องเที่ยวก็มีบ้างแต่ว่าไม่ค่อยเยอะนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวคนไทยนะคะ ต่างชาติก็มีเล็กน้อยประปรายนะคะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอ้น่าจะเป็นปลิง เจอปลิงด้วยค่ะทุกคน พี่ๆคะ ปลิงหรือเปล่า